กำปั้นทุบอกระบบ respect ระบบเลือกเอ้ย
เท่เท่เป็นปืนทองไอ้สัส
ให้มันซื้อ skin Talon เหมือนกันเลยหรือ
เท่ที่สุดแล้วอ่ะ
ใคร
เนี่ย
skin Talon
มันเท่าไหร่700หรือ500
ตัวไหน
ไอ้ซิกมา Talon เนี่ย
ใช่เหรอนั่นคือ Talon ที่กูซื้อ
ไอ้นั่นซื้อไอ้กรอบทองซื้อ
ก็ skin เดียวกับกูนี่แหละ
ก็ใช่ไงมัน500หรือ700
250ไอ้สัตว์เอ้ย 750
นี่ เออ
เฮ้ย
คนเละ
เดี๋ยวตาหน้าเราจะมาเป็น
250
Talon แก๊งกันนะครับผม
โอ้โห
อุ้ย what
โอ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไอ้เหี้ยเหมือนกูโดนเอเทรนชนเลยสัตว์
ลุก
<laughs>
<laughs> เหี้ยแม่งโดบคอมทาว
ตัวเละเลยด้วยโดนเอเชียชน
<laughs> เป็นอุบัติเหตุเพื่อน
ไอ้นี่ใครจับคนช้าหนึ่งนายดิ
ฮันโซอยู่นี่เอาตามไม่ได้มันปีนกำแพงหนีไปแล้วใครยิงข้างหลังจิ้วจิ้วจิ้ว
ต่อจากข้างบนเลยสัตว์ฮะ
บัตเชิลบัตเชิล
ใครอยู่ข้างบนมึงอะ
บัตเชิล
ที่ข้ออยู่ข้างบนแล้วกูจะขึ้นไปฮิวยังไงวะน่ะ
มันก็ฮิวดีๆโดยการปล่อยลูกกระปีกไปดิวะ
เปลืองไอ้เนี่ยเสียเวลาด้วย เถอะไปเล่นข้างบนเองไอ้ควาย
จบไหม จบไหม
แล้วแทงกูมันไปอยู่ทางนั้นวะ
แล้วซิกมาซิกกงนี่อยู่ไหน
เนี่ยโชอาตายโชอาตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ยเนี่ยจะตายคนที่ชกกูเนี่ยเป็นไงล่ะบอกแล้วซิมาซิโก ไม่โคตรเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเลย
ไปตักเสนาหอย
ไม่ใช่ไหม
มาแล้วเดี๋ยวเอเทนชนอีกแล้ว
อย่าให้รออยู่รออยู่ <laughs> รอกดชิปเลย
ไอ้เหี้ยนี่
ฮันโจอยู่ไหนก็ไม่รู้นะยิงจากหลัง
ฮันโซ
นะฮะจะตายปะ เอ้ามันเดินออกมาจากกำแพงคุณนะครับ
โอ้โหเดือดจริงๆเดือดจริงๆ
ไอ้ที่ฮันโซก็ยิงต่ออยู่แถวนี้ไปไหนไม่รู้แล้ว
เดือดแล้วอย่าลืมปิดแก๊สด้วยเดี๋ยวไฟไหม้
อะไรนะ
เดือดแล้วอย่าลืมปิดแก๊ส
ตลกอ่ะ
ไม่กลัวไฟไหม้อะครับ
ลิงมาแล้ว
ริงไม่ใช่แม่กู
เอดีเดพร้อมก็จบเลยถือว่าจบเลย
ก้นแม่งที่พื้นนี่แหละ
รวมใครอ่ะ
โดนรถถังฝั่งนู้นอะไรอยู่นู้น
เมื่อกี้มันมี 3ตัวไม่ใช่
อ๋อฝั่งทนอยู่ทางขวาฝั่งทนอยู่ทางขวา
ตกใจ โอ้มัน
รวมใครวะนะ
<laughs> มันเผื่อมันวิ่งเข้ามาโดน
เขาชื่อว่าไฮดรารีด
ไม่รู้ อยากทราบว่าลูกเมาส์เลื่อนเองเกิดจากอะไร
ทำไมเราโดนวะ
มึงยังใช้ลูกเมาส์อยู่อีกเหรอวะเหี้ยเขาเป็นเลเซอร์หมดแล้วด้วยไอ้เหี้ยมึงมินิมอลจังวะ
<laughs> ไม่เรียกมินิมอลสัตว์เรียกโอสคูล
โอ้ตะกูเหี้ยเลย ไอ้สัส
ช่วยด้วยค่ะเปิดกระทู้พันทิปอยู่ดีๆ cursor ขยับเองแบบเลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนมีคนควบคุมนะคะ
ไอ้เหี้ยเขาใช้นี่กันหมดแล้วด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยใช้ลูกกิ้งเมาส์ไม่ work เหรอวะ
โอ้โห
มันเอาเหรอวะ
เล่นได้ก็บุญแล้วจริง
อยากเป็นอีสปอร์ตคนแรกในไทยที่ใช้ลูกกิ้งเมาส์เล่น
ใช้ของดีแม่งยังไม่ชนะเลยใช้ลูกกิ้ง
ลงแข่ง <laughs> ไอ้เหี้ยมันจับ speed ไม่ทันเหรอวะ
โอ้ยบัตเตียน
ไม่มีใครเตียนใครทั้งนั้นอ่ะมา ซ้ายสอง สวัสดีครับพี่ออมจากมาม่าแบร์สตูดิโอนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ที่ชื่อว่า The Boys กันนะทางช่อง Amazon Prime นั่นเอง
เออ วิ่งไอ้เหี้ยฮันโซตัวเดิมเลย
บัตเตียนนะคือเป็นน้ำเหี้ยอะไรข้างบนนั่นน่ะ
ก็เหมือนตั้งป้อมไง ตั้งหาแล้วแม่งกดคลิกซ้ายยิงมั่วเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครปาระเบิดอุบาทใส่กูไอ้สัตว์
ไม่มีหรอก
เตียนยิงข้างบนที่เดิมเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่สู้มันอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่เหี้ยอะไรมันยิงเพื่อนมึงไปสองตัว
กูก็สู้มันอยู่แต่มันไม่เจ็บอะเด็
มันยิงเพื่อนมึงสองตัวแล้วมึงบอกว่ามึงยิงอยู่เหรอวะ
<laughs> ไม่ใช่จังแกรดนะเว้ย
เหี้ยแม่งโคตรโฮมแลนเดอร์เลยสัตว์
<laughs> ตาแดงๆเหรอ
แต่มึงก็เดินดีฟด้วย
<laughs> สงสาร เขาก็แค่รับน้องเฉยๆเอง
<laughs> ฮีโร่ขี้เงียน
มันเราก็ต้องรับน้องวะ
โอ้ยใครตายวะน่ะ What the fuck
แบ็กรูมเยอะของเราเสียชีวิตต่อหน้าต่อยายนะครับผม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
กินกล้วย กินกล้วยอยู่ที่ไหน
ช่วยกูด้วยเพื่อน มีอะไรไหมมีของไหมเอ่ย
ไม่มี ตายกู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 ตาย กูต้องตายแน่ๆ3 วิขอโอกาส3 วิได้ไหม มันมีคนดักอยู่เก็บยาก็บดเด
โอเรียลิตี้ไง
อันนี้ก็ตัวไซเบอร์เซอร์สำหรับ Break It Down นะจ๊ะ
เร็ว
เตียนยิงไหนอีกอะ เออตายสักทีดอก
คาเมลอยู่นี่ คาเมลอยู่แถวนี้ไปไหนละ
วิ่งหาลูกเหลืองกูวิ่งหาลูกเหลืองกู
ไม่เอาลูกเหลืองมึงกูกลัวลูกเหลืองมึง ลิงข้างลิงข้าง
จะเอากับกูเหรอ
พี่พบวากิว โอ้โหทุกอย่างทุกอย่างทุกเอาก็มา
ไปเดี๋ยวโฮใครวะน่ะ
เอ้ยรับ
คุณนี้ทางไหนคุณนี้ทางไหน ข้างบนข้างบนนี่เดี๋ยว
ข้างบนข้างบนข้างบนที่เดิม
ปล่อยแม่งยิงไปเฮีย
ไปเดี๋ยวโหซ้ายล่างซ้ายล่าง
เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกู
พ่อมันตายแล้วโอเค หิวด้วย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 
โอ้ย ไอ้เฮียบัตเตียนก็ยิงชิวเลยนะอีดอกทอง
Oh, her eyes, her eye, when I compliment her, she won't believe me.
I am still in the fight.
When I see your face,
สาวไอ้คนนี้
มีของหรือยังเพื่อนเอ่ย
it's not a thing.
ซ้ายสองซ้ายตัวเบาเลย
มี มึงจะคำไม่ห้าเหรอ
โอ้ย
ต้องหรอกมั้งมันตายกันตั้งหลายคน
เออมันตายหมดแล้ว
อันโซข้างบนนะค่าดิตามขึ้นไป
ลิงมาลิงมา
ลิงมาริงมา มาริงมา ฮันโซยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าข้างบน
ข้างหลังอยู่ข้างหลังละอยู่ข้างหลังละ
นี่ข้างหลัง
ตอนนี้อยู่ไหนวะไอสัตว์อยู่ไหนเข้าห้องนี่เหรอ
ดักนี่ข้างไปดักมันแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
มันหนีไปข้างหลังอีกนี่อ้าวยังไงเราอ่ะ
ทุกคนไล่ล่าฆ่าฮันโซ
แสดงว่ามันต้องไปข้างหลังบ้านเรา
ช่วยด้วยเพื่อน
ไม่มีใครตายหรอกเรียบร้อย
อุ้ย <laughs>
ไอ้เหี้ยมึงตายด้วยฮันโซไม่ได้นะเว้ย
โอ้ธนูมันแรง
มันโดนปรับเหลือ5 นัดแล้วนะตอมแอโร่
ก็แรงลูกหนึ่งโดนลูกหนึ่งมันก็แรงอยู่ดีเปล่า
<laughs> ไม่แรงเท่าเดอะดีฟหรอก
ไอ้เหี้ยจะเหลือกี่ลูกก็แล้วแต่
มีเอาเอาเลยยัง
อะไรเมียก้นนะแต๋วอะไรก็เอาเลย
เอาหรือยัง
ลงไม่โดนกูขอแค่นั้นแหละ
เอาตรงบันไดเลย ตรงบันไดไปเลย
ไม่น่ามีใครนะจริง
ฮันโซเข้าซ้าย
มีหนูไม่ใช่เหรอ ลิงตายทางซ้ายใครฮันโจว่าไงบัตเตียนไม่ลงมาคอนเทคก็จบ
<laughs>
ไอ้เหี้ยหนีไม้ล่ามันจะลูซิโอไอ้สัส
มัมมี่อะบอกมัมมี่
Mommy says people my age shouldn't suck their thumbs. SGG easy เนี่ยนะ sorry
SGG
โอ้โห ไปไกลนะ
เอา
ตัวตบ
ตบมันหนึ่งที GG easy
SGG คืออะไรวะ
พิมพ์ผิดเนี่ยนี่ไง Great Game everyone.